มิตรภาพยังอยู่กรีนอัษฎาพรโผล่ยินดีอดีตคนเคยรักแต่งงาน นางเอกสาวมากฝีมือกรีนอัษฎาพรหรือรำนำจากละครกระเช้าสีดาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพที่สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆที่ติดตามเธอมายาวนานนับตั้งแต่ครั้งประกวด Academy Fantasia ซีซั่น 5 หรือ AF5 นั่นเองเมื่อสาวกรีนไปร่วมแสดงความยินดีในวันสำคัญของปั้มสหรัฐนฤคุปชาญชัยหรือปั้ม AF5 ที่ควงเจ้าสาวคนสวยเข้าพิธีวิวาหวานชื่นโดยหากจำกันได้ปั้มและกรีนเคยถูกจับเป็นคู่จิ้นกันตั้งแต่อยู่ในบ้าน AF5 และหลังจากออกจากบ้านมาสาวกรีนก็ยอมรับด้วยตัวเองในรายการ Club Friday Show ว่าสานต่อความสัมพันธ์กันในฐานะคนคุยคุยอยู่พักใหญ่ก่อนที่สุดท้ายด้วยไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันก็ค่อยๆห่างกันไปในที่สุด